ดัชนีขึ้นนักลงทุนก็กลัว ลงก็กลัวนะครับผมต้องทำอย่างไรดีครับเนี่ย
ครับ ครับจริงๆผมมองว่าถ้ามองจากสภาพแวดล้อมนะครับดูแล้วโดยสภาพบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวหรอกครับเหตุผลเพราะว่า
อืม อืมครับ
ไม่ว่าจะมองในมุมของภาพใหญ่เศรษฐกิจนะครับจริง
ครับครับ
ครับ
อยู่ว่าคนกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจโลกในหลายประเทศเนี่ย
อ่าใช่
มันอาจจะ recession นะครับที่เข้า
อืม
technical recession ไปแล้วเนี่ยตอนนี้มี2ประเทศนะครับที่เราเห็นนะคือที่สหรัฐแล้วก็ที่ไต้หวันนะครับขณะที่นะครับเราเห็นอีกหลายประเทศเหมือนกันนะครับที่
อืม
GDP เนี่ยติดลบไปแล้ว1ไตรมาสนะครับที่พูดถึงในภูมิภาคเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นสิงคโปร์นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นภาพนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นภาพของเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับของโลกเนี่ยมันเป็นตัวที่บังนะครับแล้วก็ทำให้คนในกังวลนะครับแต่ว่าถ้ามาโฟกัสนะครับเฉพาะในส่วนเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย
ครับ
บ้านเรา GDP ของปี 65 เนี่ยยังไม่มีไตรมาสไหนที่ติดลบนะ Q on Q
ครับ
นะครับแล้ว quarter 3 quarter 4เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่เราเปิดเมืองนะครับเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว quarter 4เนี่ยก็เป็น high season นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย GDP บ้านเราเนี่ยผมว่าทั้ง quarter 3และ quarter 4ก็ไม่ติดลบอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็น
อืม
position แบบนี้เนี่ยของเราเนี่ยไม่ได้กลัว recession นะครับของเรากำลัง
อืม
recovery นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาพของลักษณะแบบนี้ซีกโลกหนึ่งนะครับเกิด recession นะครับหรือว่าเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับส่วนอีกบ้านหนึ่งเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่มัน
ครับ
recovery เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพนี้ให้ขาดเนี่ยผมเชื่อว่าความน่ากลัวเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกนะครับทีนี้พอมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับเงินเฟ้อนะครับเมื่อวานประกาศตัวเลขออกมาเนี่ย
ครับ
7.86 นะครับอาจจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับที่คาดนั่นแหละแต่ว่ามันเห็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าไปดูตัวเลขที่แบงก์ชาติทำออกมาเนี่ยคาดเงินเฟ้อปีนี้นะแค่ 6% ถ้ามัน
อืม
6% จริงนะครับก็แปลว่าเขาเชื่อว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยเงินเฟ้อมันจะต้องเริ่มลงแล้วพูด
ครับ
อืม
ง่ายๆว่า ใกล้ๆไฮใกล้ๆพีคนะครับแล้วกำลังเริ่มที่จะลดลงนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับไอ้ความจำเป็นเร่งด่วนในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย อาจจะไม่หนักหนามากหรือ pressure ขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่หนักหนามากนะครับซึ่งภาพตรงนี้มันก็โอเคกับตลาดนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของตัว
อืม
earning บริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับหลังประกาศ quarter 2มาเนี่ยเราเห็นกระแสการปรับเพิ่มประมาณการเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแต่เชื่อไหมครับหลายประเทศในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมัน revise down นะครับตัว earning นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับเรายังค่อนข้างจะเชื่อมั่นนะครับว่า flow เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นบ้านเราได้ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นแรงขับพวกนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ยังเห็นอยู่นะครับจริงๆเนี่ยเราให้ target นะครับล่าสุดของปีนี้เนี่ยเราทำไว้ที่ 1,730 จุดนะครับเราก็เชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเห็นลักษณะของการที่ค่อยๆ move ไปนะครับเพียงแต่ว่าให้ move จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะเจอแนวต้านแบบถี่ๆเลยนะครับ
อืม
1645 ก็ใช่นะครับ 1660 ถึง 1670 อันนี้ก็ใช่แนวต้านนะครับมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะผ่านแนวตรงนี้ไปแต่ถ้ามันผ่าน
ครับ
1670 ขึ้นไปได้เนี่ยผมมองว่า รูมันจะเปิดแล้วนะครับการวิ่งไปข้างหน้าจะง่ายขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยลักษณะของขึ้นไปแล้วก็ test แนวต้านนะครับอาจจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่ในสุดเนี่ยถ้าผ่านไปได้นะครับ target ที่เราวาง 1730 เนี่ยดูแล้วไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ถามว่าเรากลัวกังวลกับตลาดไหมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับแล้วเราก็ดูว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยนะครับผมก็ยังกล้าที่จะสะสมหุ้นต่อครับ
อืม
แล้วหุ้นที่เหมาะกับการสะสมนะครับผมในช่วงนี้กลุ่มไหนแล้วก็ตัวไหนบ้างครับพี่ทัศศักดิ์ครับ
ครับเราเล็งไปที่ growth stock นะครับเพราะว่าธีมของเราในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราเห็นเศรษฐกิจเรา recovery นะครับเราเห็นตัวearning ของบริษัทจดทะเบียนที่มันถูก revise up นะครับเพราะฉะนั้นธีมที่อยู่ในพวกหุ้นพวก
ครับ
growth เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้เนี่ยเต็มที่นะครับอะไรบ้างที่ growth นะครับ อย่างเราออก report ไปล่าสุดเนี่ยเราเรียกว่า Invest Plus นะครับเราจะมีหุ้นที่ recommend อยู่อย่างเช่น Plan B Home Pro นะครับ CKP นะครับ CK นะครับแล้วก็จะมี หุ้น M นะครับแล้วก็ Centel นะครับพวกนี้นะครับเป็นหุ้นที่เราคิดว่ามันน่าจะเห็น growth นะครับอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นแบงค์เนี่ยนะครับตอนนี้เราขยับมาที่ตัว SCB
อืม
นะครับเพราะว่า SCB เนี่ยนะครับถ้ามองภาพแล้วนะครับเวลาเราเคลียร์นะครับในเรื่องแนวทางการลงทุนปุ๊บเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาเนี่ยมันยังอยู่ในภาวะที่มัน laggard กับหุ้นแบงก์ใหญ่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือก
อืม
SCB เข้ามาอีกครั้งนึงครับ
อืมครับ
อืม นะ
หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวล่ะฮะดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวขึ้นมาเหมือนกัน พี่เทิดศักดิ์มองหุ้นกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับจริงๆเราอาจจะต้อง selective มากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับจนกระทั่งบางตัวเนี่ย upside มันเริ่ม limit แล้วนะครับแต่ถามว่ายังชอบอยู่ไหมก็ยังชอบอยู่นะครับมันจะเป็นตัว
อืม
Centel นะครับหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลอย่าง BDMS นะครับผมว่าพวกนี้เนี่ยก็ยังไปได้นะครับแล้วก็ตัว AOT เองนะครับอันนี้ก็ผมว่าถ้าดูจากแผนนะครับหรือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็คิดว่ายังพอที่จะ
ครับ
trading กับเขาได้อยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
ครับงั้นพี่ทัศศักดิ์ครับขอเจาะหุ้นตัวเก้าเห็นวันนี้มูลค่าการซื้อขายสูงสุดเลยครับผมพี่ทัศศักดิ์มองยังไงครับ
ครับ
ว่ายังมีโอกาสที่จะไปได้ไหมครับ
ครับจริงๆเขา ครับก็จริงๆผมมองภาพว่าก็ยังเป็นอะไรที่มีศักยภาพนะครับในการที่จะขยับขึ้นไปได้อยู่นะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าเราไปดูนะครับในส่วนของตัว pattern ราคาที่ขยับขึ้นเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นอะไรที่แรงนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าไปเนี่ยผมนึกอยู่ว่าเป็น new high นะครับอยากรอให้ย่อลงมาสักนิดหนึ่งแล้วก็เข้าไปเนี่ย
ครับ อ่า
น่าจะเป็นอะไรที่ safe กว่าครับ
อืมค่ะ
อืมแรงจริงแรงจริง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของพลังงานล่ะฮะดูแนวโน้มยังไงเพราะล่าสุดรัสเซียก็ประกาศแล้วว่ายังไงก็จะไม่เปิดท่อก๊าซอย่างแน่นอนอนาคตทิศทางน่าสนใจไหมฮะกลุ่มนี้
ครับ กลุ่มนี้ผมมองว่ายังเป็นอะไรที่ trading ได้นะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ trading หุ้นพลังงานตอนนี้นะครับกับช่วงที่รัสเซียบุกก็เป็นยูเครนใหม่ๆเนี่ยมันต่างกันนะครับตอนนั้นเนี่ย
อืม
upside นี่เปิดกว้างนะครับแล้วเราก็เล่นกันแบบสนุกสนานมากนะครับแต่ว่าถ้ามองจากตรงนี้ไปนะครับผมดูว่า
ครับ
trading ได้ก็จริงนะครับแต่ว่า room ที่มันเปิด upside เนี่ยจะแคบลงนะครับเพราะฉะนั้นการ
อ่า
trading ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการ สร้างวินัยนะครับแล้วก็มีความระมัดระวังเนี่ยมากกว่านะครับแต่ถามว่า trading ได้ไหมยัง trading ได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านปูนะครับหรือว่า PTTEP นะครับพวกนี้สามารถยัง trading ได้อยู่ครับ